โอ้ สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ พี พี เอ พี ที เค ครับ อ่ะวันนี้จะมาสอนติดตั้งโปรแกรม photosape Scrap นะครับอ่ะ นี่ครับ เราก็จะมีเว็บไซต์ครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่คำช่องอธิบาย ด้านล่างนี่ครับ ด้านล่างช่องอธิบายอ่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวนะครับ อ่าผมก็จะบอกไว้ก่อน อ่ะ D U B E อ่าบางคนอ่านไม่ออกครับอ่าน YouTube ครับเออจะอ่าน นะครับอืม เอาละครับ สมมุติผมจะเลือก วิดีโอเนี่ยวิดีโอนี้ อ่ะ โอเค เนี่ยเนี่ยคำอธิบายข้างล่างตรงนี้ อ่า โอเค เมื่อเราโหลดเสร็จแล้ว เราจะได้ตัวไฟล์ตรงแบบนี้นะครับ เอาละ นี่ครับ เราก็กดติดตั้งครับรัน อ่ะอืม นี่ครับ ใครคลิกเกอร์เน็ตมันก็ติดตั้งครับ ผมติดตั้งไว้แล้วครับ อ่าเปิดติดไว้ก่อนครับ อ่ะ ไปเข้าโปรแกรมครับ มันจะได้แบบนี้นะครับโอ้เดี๋ยว เนี่ยเข้าโปรแกรมมันจะได้แบบนี้นะครับ อ่ะ อ่ะสำหรับการติดตั้งวันนี้นะครับ ผมก็จะโชว์เบื้องต้นสักนิดครับ อ่ะแก้ไขภาพ ให้ดูสักหน่อยนิดหน่อยครับนิดหน่อย เอาละอืมนี่ครับ เอาภาพวันต่อต้านยาเสพติดดีกว่า เอาละครับ ภาพนี้เลย โอเค นี่ครับนี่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  ที่หนึ่งของป ห้าโรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราชและนครทิศนะครับโอเค ผมก็จะสอนการทำใส่กรอบ ฮะ อ่า ใส่กรอบแบบนี้ก็ได้อ่ะ ใส่ใส่ก่อน ติ้งโอ้ไม่สวยเลย มันไม่ถึงความเทพ อืมเอาธรรมดาดีกว่า อ่ะต้องใส่กรอบก็ เฮ้ย ตายตายตายจะจบรายการแล้วเนี่ย ยังไม่เสร็จเลยอ่ะสมมติใส่แบบนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะแบบนี้กัน อ่ามีเพิ่มวัตถุครับตรงนี้เพิ่มวัตถุ เพิ่มวัตถุครับเพิ่มวัตถุ ย้ำ นี่ไอคอน รูปภาพไอคอนนะครับนะ ก็มีอะไรนี่นี่ อ่า เอาละครับ อืม เอาลองตกแต่งเช่นทำแบบนี้ก็ได้ นี่ครับ อืม อ่ะก็ขยายครับ ขยายครับ เนี่ยก็ลากไปลาก แล้วก็ลากไปลากมาไปติดแบบนี้ครับ เอา ครับการทำโมเสกครับ ผมบอกในนี้เลยครับ อ่ะ นะครับ ที่โมเสกตรงนี้ กลางเอาต่ำนี่ผมชอบต่ำก็ลากคลุมที่เราต้องการจะทำโมเสกครับ อ่ะบางคนไม่รู้โมเสกเนี่ยครับ โมเสกครับ ที่เป็นเซ็นเซอร์คนร้ายที่ไม่ดูครับ อ่ะ เสร็จแล้ว สำหรับวันนี้นะครับ การทำ PhotoScape เวอร์ชัน สามจุดหกจุดสอง ติดตั้ง นะครับ ใช้งาน อ่ะ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอเคครับ อ่า แล้วอย่าลืมนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ครับ อ่า ผมไม่ลืมอยู่แล้วครับ อ่าส่วนนี้รายการ พี ที เค ที วี ครับ ขอบคุณ